สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพระแท้ธาตุแดงรับประกันอย่าลูกบวชนะวันนี้ผมนําเสนอเหรียญนี้เลยนะครับเหรียญเจริญพรทรงไข่หลวงปู่หงษ์พรมพันโยนะครับหลวงปู่หงษ์พรมพันโยนี้เป็นเกจิชื่อดังนะครับแห่งจังหวัดสุรินทร์นะครับโอ้โหครับพูดง่ายๆว่านะครับดังเปรี้ยงทั่วฟ้าแผ่นดินไทยด้วยบารมีนะครับและนะครับวิชาอาคมและด้วยแรงศรัทธาเมื่อลูกศิษย์ทุกหาได้ใช้วัตถุมงคลนี้ ทั่วฟ้าแผ่นดินไทยเลยนะครับพอหลวงปู่เป็นพระที่มีเมตตาต่อลูกศิษย์มากนะครับและมีเมตตาต่อเราสัรพสัตทั้งหลายนะครับเหรียญน,นี้นะครับชื่อดีนะครับนามไพลาะนะครับนี่คือเหรียญเจริญพรครึ่งองค์หลวงปู่หงผมวัปยโยซึ่งเป็นเหรียญเนือน้อทองแดงลักษณะลมมันปูหรือลมน้ำตาลแบบเข้มๆเ,เลยนะครับแบบนี้จมูกไม่โดนเลยนะครับท่านในหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับเช่าเข้าช่วงนี้ผมว่าเจ็บได้เลยนะสําหรับนักเล่นนักสะสมไม่ว่า จะเป็นชาวบ้าน